สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NP AUTO วันนี้ผมจะมาพูดถึงน้ำมันเครื่อง Castrol Edge กับน้ำมันเครื่อง Shell Helix Ultra นะครับน้ำมันเครื่อง Castrol Edge จะเป็นเบอร์ความหนืด เอส เอ อี ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับส่วนน้ำมันเครื่อง Shell Helix Ultra จะเป็น ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับต้องเอามาเปรียบเทียบกันในครั้งนี้เนื่องจากตัว Castrol Edge จะไม่มีตัว ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ ให้เปรียบเทียบก็เลยเอาเบอร์ที่มีมาเปรียบเทียบกันก่อนโดยเราจะมาดูคุณสมบัติของตัวน้ำมันเครื่อง Castrol Edge กันก่อนนะครับตัวน้ำมันเครื่อง Castrol Edge เนี่ยได้รับเทคโนโลยีจาก Castrol ที่เป็นเทคโนโลยี Fluid Titanium หรือไทเทเนียมเหลวเข้าไปผสมหรือเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวน้ำมันเครื่อง โดยคุณประโยชน์ของน้ำมันเครื่อง Castrol Edge ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ตัวนี้ก็จะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ปรับโครงสร้างให้แข็งแกร่งที่สุดเมื่อแรงกดอัดสูงสุดเพื่อช่วยปกป้องเครื่องยนต์ของคุณช่วยในเรื่องของการลดแรงเสียดทานซึ่งจะทำให้เครื่องยนต์สามารถปลดปล่อยกำลังได้มากขึ้นเนื่องจากแรงเสียดทานในเครื่องยนต์หรือชิ้นส่วนต่างๆน้อยลงผ่านการทดสอบจากองค์กรอิสระที่มาตรฐานสูงสุดสำหรับประสิทธิภาพที่ได้รับได้รับการแนะนำจากผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของโลกปกป้องเครื่องยนต์ตลอดรอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแม้ภายใต้แรงดันสุดขีดเรามาดูคุณสมบัติของน้ำมันเครื่อง Shell Helix Ultra ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ กันบ้างนะครับตัวน้ำมันเครื่อง Shell Helix Ultra ตัวนี้จะใช้เทคโนโลยี Shell Pure Plus นะครับกับเทคโนโลยี Active Cleansing ก็คือจะช่วยในเรื่องของการป้องกันการสะสมหรือการเกาะของคราบเขม่าต่างๆบนชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ทำให้ชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์มีความสะอาดเหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลาซึ่งจะส่งผลดีกับประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ในระยะยาวโดยน้ำมันเครื่อง Shell Helix Ultra จะมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง คือป้องกันการเกิดคราบยางเหนียวที่ดีกว่า สอง ด้วยคุณสมบัติที่มีความหนืดและแรงเสียดทานต่ำทำให้สามารถประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้สูงสุดถึง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม คือป้องกันการสึกหรอและการกัดกร่อนได้ดีกว่า สี่ คือสตาร์ทเครื่องยนต์ในอุณหภูมิต่ำได้ง่ายกว่า ก็เป็นคุณสมบัติของน้ำมันเครื่อง Shell Helix Ultra ในเกรด ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของข้อมูลทางเทคนิคกันบ้างนะครับโดยจะเปรียบเทียบระหว่างน้ำมันเครื่อง Castrol กับน้ำมันเครื่อง Shell Helix Ultra นะครับทั้งสองตัวจะมีตัว Castrol จะมีมาตรฐานเกรด เอส เอ อี ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับส่วน Shell ก็เป็น เอส เอ อี ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ โดยความหนาแน่นของน้ำมันเครื่อง Castrol จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้าสองสอง นะครับส่วนของ Shell จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสามเก้า นะครับของ Castrol จะมีความหนาแน่นมากกว่านะครับ Kinematic Viscosity ความหนืดของการไหลของน้ำมันเครื่องนะครับที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศาเนี่ยของ Castrol จะมีตัวเลขอยู่ที่ หกสิบเก้า เซนติสโตรกนะครับของ Shell จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเก้า นะครับของ Shell จะสูงกว่า ส่วนตัวถัดไปก็คือเป็น Kinematic Viscosity ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสก็คือความหนืดของน้ำมันนะครับที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเนี่ยของ Castrol จะมีค่าอยู่ที่ สิบสองจุดแปด เซนติสโตรกครับของ Shell จะอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งสี่ เซนติสโตรกนะครับ ตัวเลขนี้ตัวเลขค่ายิ่งมากยิ่งดีนะครับ ของ Shell ก็เลยดีกว่า ส่วน Viscosity Index นะครับของ Castrol จะอยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดนะของ Shell จะอยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ตัวเลขนี้ยิ่งมากยิ่งดีนะครับ ของ Castrol ก็จะสูงกว่า ตัว Total Base Number ไม่มีทั้งคู่นะครับ ส่วนตัว Flash Point ก็คือตัวจุดที่เป็นว่าไฟนะครับของน้ำมันเครื่องของ Castrol จะอยู่ที่ สองร้อยแปด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนของ Shell จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ของ Shell ก็จะมีจุดว่าไฟที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นไม่ติดไฟง่ายนะครับ ง่ายๆก็คือมันไม่ติดไฟง่าย ส่วนตัวถัดไปก็คือจุด pour point ก็คือจุดที่น้ำมันเครื่องสามารถไหลได้เมื่ออุณหภูมิต่ำนะครับ อุณหภูมิต่ำเท่าไหร่ที่น้ำมันเครื่องยังสามารถไหลได้อยู่นะครับ ของ Castrol จะอยู่ที่ลบสี่สิบห้าองศา ของ Shell จะอยู่ที่ลบสี่สิบสององศานะครับ ของ Castrol จะสามารถทนอุณหภูมิได้สูงกว่า ทนอุณหภูมิต่ำได้สูงกว่า ส่วนค่า ซี ซี เอส เนี่ยไม่มีบอกทั้งคู่นะครับ ส่วนค่า เอ็ม อาร์ วี ของ Castrol ไม่บอกมานะครับ ของ Shell จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ที่อุณหภูมิลบสี่สิบองศานะครับ ก็เป็นข้อมูลทางเทคนิคทั้งหมดของน้ำมันเครื่องทั้งสองตัว ส่วนตัวถัดมาที่เราจะดูกันก็คือตัวมาตรฐานที่ได้รับของตัวน้ำมันเครื่อง Castrol Edge กับน้ำมันเครื่อง Shell Helix Ultra นะครับ ตัวมาตรฐานแรกจะเป็นมาตรฐาน เอส เอ อี นะครับ ของ Castrol ก็อย่างที่ทราบก็คือ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ส่วนของ Shell จะเป็น ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ มาตรฐานถัดไปเป็นมาตรฐาน เอ พี ไอ ครับ ของ Castrol จะได้ เอ พี ไอ เอส เอ็น แล้วก็ เอ พี ไอ ซี เอฟ นะครับ ส่วนของ Shell จะได้มาตรฐาน เอ พี ไอ เอส เอ็น นะครับ ตัวมาตรฐานที่เป็นมาตรฐาน C ไม่ได้บอกไว้นะครับ ส่วนมาตรฐานถัดไปเป็นมาตรฐาน เอ เอ นะครับ ของ Castrol จะได้ เอ สาม บี สาม กับ เอ สาม บี สี่ นะครับ ของ Shell ก็ เอ สาม บี สาม กับ เอ สาม บี สี่ เหมือนกัน มาตรฐาน Mercedes-Benz Approved ของ Castrol จะได้ สองสองหกจุดห้า สองสองเก้าจุดสาม สองสองเก้าจุดห้า ของ Shell จะได้แค่ สองสองหกจุดห้า กับ สองสองเก้าจุดห้า นะครับ ส่วนมาตรฐานของ Volkswagen นะครับ ของ Castrol จะได้ ห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์ นะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ของ Shell ก็ได้ ห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ เหมือนกันนะครับ ส่วนมาตรฐานถัดไปเป็นมาตรฐานของ Renault อาร์ เอ็น ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ กับ อาร์ เอ็น ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ เนี่ยได้ทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Castrol หรือ Shell ส่วนมาตรฐานของ Porsche เอ สี่สิบ จะได้ในส่วนของ Castrol นะครับ ของ Shell ไม่มีบอก ก็จะเห็นได้ว่าน้ำมันเครื่องทั้งสองตัวก็ได้รับมาตรฐานการ Approve ที่ใกล้เคียงกัน สำหรับส่วนถัดมาที่เราจะมาดูกันก็คือส่วนประกอบของน้ำมันเครื่องแต่ละตัวโดยดูอ้างอิงจาก เอ็ม เอส ดี เอส จะเริ่มจากน้ำมันเครื่อง Castrol Edge กันก่อนน้ำมันเครื่อง Castrol Edge จะมีส่วนประกอบหลักตัวแรกนะครับ เป็นจะเป็นส่วนที่กลั่นได้ปิโตรเลียมดำเนินการด้วยน้ำพาราฟินิกเข้มข้น อัตราส่วนผสมจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สองจะเป็นส่วนที่กลั่นได้ปิโตรเลียมดำเนินการด้วยน้ำพาราฟินิกเข้มข้นเหมือนกัน อัตราส่วนผสมจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ สาม เป็นน้ำมันหล่อลื่นปิโตรเลียม สี่สิบห้า สามสิบ น้ำมันธรรมชาติ hydrotreat นะครับน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนถัดไปเป็นน้ำมันหล่อลื่นปิโตรเลียม ซี ยี่สิบ ห้าสิบ น้ำมันธรรมชาติ hydrotreat อัตราส่วนผสมอยู่ที่ สิบ น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดท้ายเป็นกลั่นปิโตรเลียมพาราฟินิกเข้มข้นที่กลั่นด้วยตัวทำละลายครับน้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนผสมของน้ำมันเครื่อง Castrol Edge หลักๆเนี่ยจะได้มาจากปิโตรเลียมเกือบทั้งหมดนะครับเกือบเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง Castrol Edge ส่วนตัว Base Oil เนี่ยไม่แน่ใจมันอยู่กลุ่มไหนกันบ้างนะแต่จะมีทั้งหมดทั้งกลุ่ม สอง และกลุ่ม สาม น่าจะผสมกันอยู่นะครับตัวน้ำมันเครื่อง Castrol Edge ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของน้ำมันเครื่อง Shell Helix Ultra กันบ้างนะครับในเกรด ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ ได้มาจาก เอ็ม เอส ดี เอส เหมือนกัน โดยส่วนประกอบหลักตัวแรกจะเป็น zinc dialkyl diphosphate อัตราส่วนผสมอยู่ที่ หนึ่งถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนถัดไปเป็น alkali amine อยู่ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดท้ายเป็น Distillate Fischer-Tropsch Heavy สี่สิบแปด ห้าสิบ Branched Cyclic and Linear อัตราส่วนผสมจะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สรุปสุดท้ายก็คือตัวน้ำมันเครื่อง Shell Helix Ultra เนี่ย Base Oil หลักๆจะเป็น Base Oil Group สาม นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นสารเติมแต่งและ Base Oil กลุ่มอื่นๆนะครับ Base Oil Group สาม อัตราส่วนผสมจะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดย Base Oil Group สามเนี่ยได้รับการกลั่นบริสุทธิ์ด้วยกรรมวิธี Gas to Liquid นะครับทำให้น้ำมัน Base Oil ที่ได้มาจะมีความบริสุทธิ์สูง ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่เปรียบเทียบออกมาแล้วนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านคุณประโยชน์ต่างๆทั้งสองตัว ข้อมูลทางเทคนิค และข้อมูลทางด้านมาตรฐานที่ได้รับการรองรับของน้ำมันเครื่องทั้งสองตัวและส่วนประกอบ ก็จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจได้นะครับ ว่าควรจะเลือกตัวไหนดี อยากใช้ตัวไหน อยากทดลองใช้หรือเปล่า สุดท้ายก็จะมาดูในส่วนของราคากันบ้างสำหรับราคาได้มาจากเว็บไซต์ Lazada นะครับ ตัวน้ำมันเครื่อง Castrol Edge ในเกรด ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เนี่ยซื้อ สี่ ลิตรแถม หนึ่ง ลิตร ราคาจะอยู่ที่ชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ก็ไม่แพงนะครับสำหรับตัวน้ำมันเครื่อง Castrol Edge ตัวนี้ ส่วนน้ำมันเครื่อง Shell Helix Ultra เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สี่ ลิตรนะครับ แกลลอน สี่ ลิตรจะอยู่ที่ สองพันห้าสิบ บาท แพงกว่า Castrol Edge เป็นร้อยบาทเลยครับจำนวนน้ำมันที่ได้ก็น้อยกว่าตัว Castrol Edge อยู่ หนึ่ง ลิตร ถือว่าเป็นตัวท็อปของทั้งสองค่ายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Castrol หรือเป็นตัว Shell เอง ส่วนใครอยากจะใช้ตัวไหน ลองพิจารณาดูนะครับ ตามข้อมูลที่ได้มาตามข้อมูลที่ให้มานะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง NP AUTO ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปจนจบ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ